พี่ map อัปเดตอะ
ถอยไปไกลเลยเด็ก หลังจากเข้าเกมมาสิ่งแรกที่ผมทำเลยคือการเดินที่ไปเช็ค reroll ของผมว่าผมมี reroll กี่อัน ก็เท่าที่เห็นนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเช็ค Discord ของเกมว่ามีอะไรอัปเดตมั่งแล้วผมก็ได้ทำการไปเช็คที่ YouTube ของเกมว่ามีอะไรอัปเดตมั่ง และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปหาโค้ด reroll จาก YouTube แล้วก็ Discord ของเกมเพื่อเอามาสุ่ม buff ให้ตัวละคร หลังจากกูกด reroll ไปแทบจะหมดตูดกูเลยไม่อัดไว้เพราะกูคิดว่าแม่งน่าจะเกินแน่นอนแต่สุดท้ายแม่งมาดวงดีตอน roll สุดท้าย อย่างเหี้ย หลังจากไปศึกษาหาข้อมูลมากูได้ข้อสรุปว่าของ EVO Garou มันหาจากด่าน story สุดท้ายของด่านวันพันแมน ช่วง หาของ หลังจากเข้า map มาแล้วผมก็ได้ทำการวางทัตสึมากิเป็นตัวแบกลงไปเพื่อหวังว่าจะให้เกมมันจบเร็วที่สุดแล้วก็หวังว่าของ EVO มันจะ drop ง่ายแต่ตอนนั้นแหละกูคิดผิด เกลือเกลือเกลือกระจอกกระจอกเกลือกระโหลกเอามาทำเหี้ยเนี่ยเกลือเกลือ Netflix เกลือเกลือโอ้ shit โอ้ my นี่ shit เกลือเกลือเกลือ หลังจากใช้เวลาหามันเกือบ30 ปี ในที่สุดผมก็ได้มัน
มาแล้ว
ผมก็เลยไม่รอช้าที่จะกด EVO มัน
หอย
ช่วงฟาร์มเวลหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปฟาร์มเวลให้กาโร่ด้วยการลงเลน
ช่วงรีวิว
เอาฮะ ตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มจนวางกาโร่ได้แล้วฮะงั้นก็มาดูกันเลยนะ กาโร่เวลตัน วางขั้นแรกตี200,000นะฮะ ระยะ21 ตีเกือบ6วินะฮะ ไม่มีต้นไม้ ไม่ได้อัพต้นไม้งั้นก็อัพเลย นี่ฮะ ขั้นต่อไป นี่ เกือบ300,000นะ นี่ damage เวอร์มากฮะ ต่อไปฮะ นี่400,000นะ400,000 23 แล้วก็5นะฮะ ขึ้นไวมากแล้วก็ราคาอัพนี่ถูกมากเลยนะ ต่อไปฮะ ขั้น Watchdog อ่านผิดขออภัยด้วยฮะ กาก นี่ฮะ นี่ดูท่า สวยดิ ไปต่อฮะ นี่700,000นะ และ47ตี5 5วินะ ดูขึ้นเวอร์มากฮะ ระยะไกลด้วย แถมตีไฮบริดอีก ต่อไปฮะ นี่ตีล้านหนึ่งละ นี่ยังถูกมากนะเนี่ย ต่อไปฮะเปลี่ยนขั้นใหม่เป็นเคิร์นะ นี่ขั้นนี้จะตี full นะฮะ แต่ระยะจะ drop ลงมานิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าแทนกันได้ เนี่ยก็ยังตี5วิเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ถือว่าคุ้มนะ ตี full แล้วติดกระดูกหักตีไฮบริดอีกต่างหาก นะฮะ8,000 อัพตัน อัพตันก็เนี่ยฮะ ประมาณนี้ฮะ ไม่รู้ว่าไปบวกลบคูณหารกันเนาะ เอฟเฟกต์สวยมาก สวยจริงๆ แล้วเนี่ยจะให้ดูความต่างระหว่างกาโร่กับทัตสึมากิ ทัตสึมากิวางปุ๊บ อัพตันเท่านี้ ส่วนกาโร่เท่านี้ พอๆกันเลยฮะ เผลอๆได้กาโร่มาจะดีกว่าด้วยซ้ำ นั่นแหละ ก็ จบการรีวิวโง่แบบเพียงเท่านี้ สวัสดี